สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวคนห้วยยางมื้อนี้สาวคนห้วยยางก็อยู่บ้านนากอยเนาะ มื้อนี้สาวคนห้วยยางก็มาหลินน้ำลานนั่นแหละสาวคนก็สิพามาเบิ่งสวนมันอ้ายสาวคนเนาะ สาวคนมาบ้านนากอยก็มากับแม่สองคน ตอนนั้นสาวคนมากะ เพิ่นหากระปลูกเนาะ ว่ามาวันนี้เพิ่นสิ ว่างามส่ำใดแหละเนาะสาวคนก็สิพาให้มาเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะสาวคนก็อยู่สวนมันแหละ กำลังสีงามเนาะป่งใบแล้ว ช่วงนี้สาวคนก็มีแต่ไปกับไป อย่าไปนั่นไปนี่เนาะช่วงนี้จนได้อยู่เฮือน จนจ่อยไปเลยแข่งแดดหลายแบบแบบเฮาขับรถหลายเฮาเมื่อยเนาะ สาวคนก็จนจ่อยเบิด <laughs> มีแต่เวียกกับเวียกเนาะ เวียกเวียกมีแต่เวียกเสียเงินบ่มีเวียกได้เงินดอกเวียกตัวนี้ ช่วงนี้มีแต่เสียเงินช่วงนี้ ไปนั่นไปนี่ ก็ต้องได้เติมน้ำมันแล้วก็จ้างค่ารถเขาเนาะ สาวคนสิพาย่างเลาะสวนมันเนาะเลาะเบิ่งนำกันเลยเนาะ บรรยากาศสวนมันตอนเจ็ดโมงเช้า อยู่บ้านนากอยสาวคนก็มาแต่เช้าๆเพิ่นก็อยู่ภายใน กระท่อมน้อยเพิ่น สวนมัน สาวคนสิพาเลาะเบิ่งหลายๆเนาะ ว่างามส่ำใด กำลังป่งใบเนาะ หากระปลูกกะหญ้าก็ขึ้นแล้วสวนมันอ้ายสาวคนก็ได้ เพิ่นก็บ่มีเวลาเสียเนาะมีแต่เวลาเฮ็ดเวียกคือกัน เพิ่นยังยากเนาะช่วงนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้เสีย สวนมัน ปีหน้าคือสิได้เงินหลายอยู่ดอก ปีนี้ปลูกคัก เฮ็ดเป็นคูคักแน่เนาะลงทุนก็หลายเติบ คือเรือนสิแล้วอยู่ดอก <laughs> เงินขายมัน เงินขายมันขายถ่านเนาะเฮ็ดเรือน ถ้าด่านบ่เปิดเฮ็ดได้ก็บ่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าทำงานอยู่ลาวเราแบบ สิปลูกมันจั่งซี้ก็บ่พอได้หยังดอก พอได้แต่ใช้ซื้อนมลูกหั้นแหละ ถ้าด่านเปิดก็คือสิแล้วเรือนเลา สวนมัน บ่งามปานใดแต่ป่งใบแหละ สาวคนก็สิพาเลาะสวนมันไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าสาวคนเห็นยานางสาวคนก็สิฮีบเอาเมือไว้แกงหน่อไม้ บรรยากาศดีดี บรรยากาศยามเช้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวคนก็ได้ มาเลาะสวนมันอ้ายเพิ่นซื่อๆหั้นแหละ เพราะว่าพาแม่เพิ่นมาเบิ่งหลานน้อยเพิ่นเนาะแล้วก็มาเลาะสวนมันเลยสาวคนก็ได้ เลาะมาแถวนี้ก็บ่มีหญ้าปานใดเนาะแต่ทางหลังหั้นหญ้าหลายหลาย ออกนาไปหาแหย่ไข่มดแดงเนาะคนในหนทาง สาวคนก็เลี้ยวหายานางก็ฮอดบ่เห็นบ่มีฮอดยานาง สวนมันอ้ายสาวคนก็บักกว้างๆหนึ่ง ถ้างามนี่คือสิได้เงินหลายอยู่ ถ้าเอาหญ้าทันเนาะ คันเอาหญ้าบ่ทันก็โอ้ยย้านแต่หลุบหั้นแหละ เพราะว่าหญ้าขึ้นจักหน่อยมันก็สิบ่งามเนาะ หน่อไม้บ่มีบ่ สาวคนก็เลาะสวนมันสุดแล้วเนาะก็สิ หีดเอายานางพร้อมเมื่อไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ เลาะหาหีดเอายานางก่อนจักเล็กจักหน่อยจั่งสิเมือ เจ็ดโมงเช้ากะอากาศกะ อยากแดดแล้วได้ ตะเว็นก็ขึ้นเลย เพราะว่ามันเป็นแบบอากาศแบบโล่งเลยอยู่พี่เนาะ เพราะว่าใกล้ๆกันกับสวนอ้อย เที่ยงเพิ่นก็อยู่คนเดียวตอดปอดเรือนก็ได้ บ่ได้อยู่ใกล้หมู่เนาะ อยู่ผู้เดียวบ่มีฮอดไผ นอนกลางคืนก็นอนมืดหั้นแหละเนาะบ่มีไผซ้ำ เอาเมือไว้ใส่แกงหน่อไม้ แต่จักสิมีหน่อไม้แกงหรือบ่ หน่อไม้นาสาวคนก็บ่ทันหมู่เนาะ หมู่เอาไปกินจนอยากเบิด หากะอึดได้ยานางกะ ดนดนมีบ่อนละกกเนาะ ถ้าไปหลักสามก็ซื้อเอา กำละพันกีบ แต่อันนี้ก็มาเห็นแล้วก็เอาเนาะ ก็บ่ได้ซื้อ เอาเมือไว้ บางทีก็มีคนมาขอก็เอาให้เนาะ ถ้าสาวคนบ่ได้แกงก็ได้ บรรยากาศสวนมัน ทางหลังก็เป็นป่าอ้อย มันก็โล่งไปเบิดเนาะ แต่เป็นดินคนละเจ้า อ้ายสาวคนปลูกแต่มันเนาะ อ้อยบ่ได้ปลูก ดินก็บ่หลายปานใด มันเพิ่นก็งามอยู่ได้ ทั้งในหญ้าบ่มีเนาะก็เลยสิงามแน่ กำลังปลงใบอ่อนๆงามๆ อยู่ผู้เดียวสบายเนาะอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบ เพื่อนบ่ได้ใกล้กันหั้นนะ อยากเปิดเพลงก็เปิดเนาะแต่บ่มีไผพาเปิดหั้นแหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สบายเนาะปล่อยก็บ่ได้ไปเรือนไผ แถมมีลูกน้อยอีกอุ้ย บ่มีไผพาอยู่ยากแหละ เรือนสาวคนใครแหน่แต่มีแหละเนาะ เลี้ยวหายานางก็ฮอดบ่เห็น บ่มีฮอดยานาง อึดแฮงอีหลี ย่างเลาะแต่ดนๆแล้วก็ได้ยานางก็บ่หลายซ้ำ บ่พอฮอดแกงเทื่อหนึ่ง ยานางอึด เพราะว่าอยู่พี่เพิ่นก็ฮีดไปขายเนาะ คนอื่นไปฮีดไปขายหั้นแหละเพราะว่านาอ้ายเปิ้นมียานาง มันเลาะสวนมันนำสาวคนเด้อ บรรยากาศดี อันนี้ก็เป็นป่าอ้อยเนาะทางหลังสาวคนนี่ก็ได้ ป่าอ้อยนาคนใกล้ๆกันให้เนาะเพิ่นก็นอนนาแต่เที่ยงเพิ่นอยู่พู้นอยู่ทางหลังพู้นเนาะ เป็นป่า แต่นาเพิ่นแม่นมีไผพาแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นต่อมาจากเรือนเพิ่น แต่นาอ้ายสาวคนยังบ่มีโอ้โห ผลิกดิน ผลิกคู่มัน จักสิอยู่ดนปานใดเนาะสาวคนก็ยังบ่รู้ เพราะมื้อนี้สาวคนก็ยังสิออกนาไปเอาหัวสิไคร้มาขายอยู่เนาะ เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นสั่งว่าเอาหัวสิไคร้มาขายให้แหน่เด้อว่ะ สาวคนก็สิออกไปเอาอีกแหละมื้อนี้ก็ได้ เมื่อแต่นากอยสาวคนก็คือสิไปเอาหัวสิไคร้อีก เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นสั่งเนาะก็ต้องได้ไปเอาให้ ยานาง พุ่มหนึ่งเนาะแต่ดนๆนะคะก็ได้ยานางพุ่มหนึ่ง อึดแฮง เนาะสาวคนก็ฮีดยานางแล้วแหละสาวคนก็สิมาเก็บเอามะเขือเนาะมะเขืออ้ายสาวคนปลูกไว้ บักดกๆหนึ่ง มะเขือหวานพี่นางสาวคนว่าเนาะ หน่วยนี้แก่แล้วบ่เอาดอก โอ้ยเอาเบิดแล้วแม่ดนๆมาเถอะหนึ่ง ดนๆมาเนาะเอาเบิดคูอย่างมายังก็ได้มียังควางหน้าเอาเบิด <laughs> อายสาวคนมาจ่ายเงินได้ จักสิเอาเงินในใช้จ่ายโอ้ย <laughs> เอาเมื่อเนียน จะกินกับแจ่วปลาพอดีแซ่บมะเขือหวานเนาะ คันมีมะกล้วยก็สิเอาเนาะอันนี้แต่บ่มีมะกล้วยซ้ำ พอให้มีนะกว่าพอได้เอาเมื่อกินเนาะ เฮือนเพิ่นก็ยังบ่ฮอดขั้นใดเนาะยังย่อเฮ็ดเติงเยิงอยู่ บ่ได้มาแต่เฮิงแล้วก็ได้ เพราะว่าเมียสร้างก็ได้ลูกเนาะได้มื้อเดียวกับ กับหลานสาวคนเนาะ เพิ่นเลยหยุดก่อน ตอนนี้เนาะสาวคนก็เอายานางก็แล้วแล้ว เอามะเขือก็แล้วแหละเนาะสาวคนก็สิได้เมื่อแหละ เพราะว่าจังหน่อยพัดแดดเนาะสาวคนก็ต้องไปเอาหัวซีไข่มาขายอีก เอาแหละเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี